สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top Trending ข่าววันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับอีกหนึ่งข่าวสารที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการการบินและการทหาร นั่นคือการปรากฏตัวของเครื่องบินขับไล่ JF-17 Thunder ของกองทัพอากาศปากีสถานหรือ PAF ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมการแสดงทางอากาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของโลก นั่นก็คือ Royal International Air Tattoo หรือ RIAT 2025 ซึ่งครั้งนี้มีความพิเศษตรงที่มีการโชว์ตัวในประเทศไทยเป็นครั้งแรกด้วยทำให้แฟนๆการบินทั้งชาวไทยและต่างประเทศต่างตื่นเต้นและเฝ้ารอคอย สำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคย JF-17 Thunder เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่ปากีสถานพัฒนาร่วมกับประเทศจีน โดยมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า FC-1 เซี่ยวลองเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง บำรุงรักษาง่ายและต้นทุนไม่สูงเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบตะวันตก แต่ประสิทธิภาพกลับจัดว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งการโจมตีทางอากาศ การสกัดกั้นการโจมตีทางพื้นดินและแม้แต่การป้องกันน่านฟ้า ซึ่งทำให้ JF-17 กลายเป็นกำลังหลักที่สำคัญของกองทัพอากาศปากีสถานในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา การเข้าร่วมงาน RIAT 2025 ของ JF-17 Thunder ครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญเพราะงานนี้ไม่เพียงเป็นเวทีแสดงสมรรถนะของเครื่องบินรบจากทั่วโลก แต่ยังเป็นเวทีที่แต่ละประเทศใช้โชว์เทคโนโลยีและศักยภาพทางทหารของตนเองต่อสายตาสากล RIAT มีชื่อเสียงอย่างยิ่งในเรื่องขององค์การรวบรวมเครื่องบินทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่า ตั้งแต่เครื่องบินขับไล่เครื่องบินลำเลียงไปจนถึงเฮลิคอปเตอร์ และในปี 2025 นี้การปรากฏตัวของ JF-17 Thunder ในไทยก็ได้สร้างเสียงฮือฮาไม่น้อย เมื่อเครื่อง JF-17 Thunder ของ PAF โชว์ตัวที่สนามบินไทยในงาน RIAT 2025 สิ่งที่ผู้ชมประทับใจคือการแสดงผาดแผลงทางอากาศที่เต็มไปด้วยพลังและความแม่นยำ นักบินของ PAF ได้โชว์ทักษะการบินด้วยความเร็วสูง การเลี้ยวหลบในมุมแคบการบินขึ้นแท่งตรงในแนวดิ่งและการแสดงพลังการเร่งเครื่องที่สะกดสายตาผู้ชม เครื่องยนต์ RD-93 ที่ใช้ขับเคลื่อน JF-17 สร้างเสียงคำรามที่ดังกึกก้องทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความเร้าใจ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ JF-17 Thunder สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศ จรวดอากาศสู่พื้นรวมถึงระเบิดนำวิถีทำให้มันมีศักยภาพในการรบครอบคลุมหลายมิติ และสิ่งที่หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจก็คือ JF-17 มีราคาต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของเครื่องบินรบตะวันตก แต่ยังคงรักษาความสามารถการรบไว้ได้อย่างครบถ้วน ซึ่งเหมาะสมอย่างมากสำหรับประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถทางการบินแต่มีงบประมาณจำกัด การมาเยือน RIAT 2025 ในไทยยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางการทหารระหว่างปากีสถานและประเทศไทย เพราะการเลือกจัดแสดงในไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความร่วมมือและความไว้วางใจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไทยเองก็เป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันทางอากาศ การมีโอกาสใกล้ชิดกับ JF-17 Thunder ทำให้ผู้เชี่ยวชาญและเจ้าหน้าที่ทางการบินไทยได้เห็นถึงสมรรถนะจริงแบบชัดเจน บรรยากาศในงาน RIAT 2025 ครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยผู้ชมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มารวมตัวกันณสนามบินเพื่อชมการแสดงนักถ่ายภาพการบินมืออาชีพต่างยกกล้องขึ้นเพื่อเก็บภาพขณะที่ JF-17 พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าท่ามกลางเสียงปรบมือและเสียงโห่ร้องชื่นชม การแสดงไม่เพียงเป็นเรื่องของโชว์ความเร็วและความแข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความภาคภูมิใจของประเทศเจ้าของเครื่องบินอีกด้วย สิ่งที่ผู้ชมหลายคนกล่าวถึงคือการเปรียบเทียบ JF-17 Thunder กับเครื่องบินขับไล่ตะวันตกไม่ว่าจะเป็น F-16 ของสหรัฐอเมริกาหรือกริปเปนของสวีเดนที่ไทยเองมีใช้งานอยู่ หลายคนมองว่าแม้ JF-17 อาจไม่ล้ำสมัยเท่าเครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุด แต่ในด้านประสิทธิภาพต่อราคาแล้ว JF-17 ถือว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์ประเทศกำลังพัฒนาได้อย่างดี และการที่ PAF เลือกนำมันมาโชว์ใน RIAT ก็เป็นเหมือนการประชาสัมพันธ์ศักยภาพให้ประเทศอื่น ๆ พิจารณา การแสดงครั้งนี้ยังถูกถ่ายทอดไปยังสื่อหลายช่องทาง ทั้งโทรทัศน์อินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดีย ภาพของ JF-17 ที่บินผ่านท้องฟ้าไทยจึงกลายเป็นไวรัลในกลุ่มผู้สนใจการบิน มีทั้งภาพถ่ายสโลโมชั่นวิดีโอรีลสั้นและคอนเทนต์วิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญการทหาร ที่ช่วยขยายกระแสความนิยมของ JF-17 ให้กว้างขึ้น เมื่อมองในมุมการเมืองระหว่างประเทศ การเข้าร่วม RIAT 2025 ของ PAF ในไทยยังสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของปากีสถานในการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ในเวทีโลก ไม่เพียงในฐานะผู้ใช้เทคโนโลยีทหารจากประเทศอื่น แต่ยังในฐานะผู้พัฒนาเครื่องบินรบด้วยตนเองร่วมกับพันธมิตร การได้โชว์สมรรถนะในงานระดับโลกถือเป็นการยืนยันความมั่นใจในศักยภาพของตนเอง สำหรับประเทศไทยการเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัด RIAT 2025 ทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางความสนใจของวงการการบินในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สายตาของโลกกำลังจับจ้องว่าไทยจะมีบทบาทอย่างไรต่อไปในการสร้างความร่วมมือด้านการบินและการทหาร และการได้ต้อนรับ JF-17 Thunder จากปากีสถานก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแน่นแฟ้นขึ้น ท้ายที่สุดการแสดงของ JF-17 Thunder ที่ RIAT 2025 ในไทยไม่เพียงแต่ทำให้ผู้ชมได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยีทางการบิน แต่ยังทำให้เราเห็นมิติใหม่ขององค์การทูต การทหารและความร่วมมือระหว่างประเทศการบินของ JF-17 บนท้องฟ้าไทยจึงไม่ใช่เพียงการแสดงโชว์ แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปิดประตูสู่ความร่วมมือในอนาคต และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าประทับใจจากการแสดง JF-17 Thunder ของ PAF ที่ RIAT 2025 ในประเทศไทย หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Top Trending Car ของเราแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชม